คันนี้เอาใจสายแต่งมากๆด้านหน้าเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ถ้าใครยังไม่อยากที่จะเล่นแบบว่าคันใหญ่ไปเลยอาจจะ อุ๊ย <laughs> มันลองเทคเยอะ มันเลยอืด สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับปองลางคนดีคนเดิมนะ วันนี้ปองลางอยู่กับ msx grom นะคะ หรือว่า New msx grom ปี 2023 ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ วันนี้ปองลางจะมาพาอัปเดตนะว่าอะไรเปลี่ยนไปบ้าง หรือว่ามีอะไรที่ใหม่ขึ้น หรืออะไรที่ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะ เดี๋ยวจะไปดูกันทีละจุดเลยค่ะ แล้วเราก็มาอยู่กันที่ด้านหน้าของน้องก่อนนะ เพราะว่าอะไรความโดดเด่นของน้องเนี่ยเรียกว่ากระแทกหน้าตั้งแต่แบบเราสาดแสงไฟออกจากตัวรถแล้วนะคะ เพราะว่าตัวจอด้านหน้าเนี่ยที่จะเป็นไฟ LED ค่อนข้างแบบให้มาใหญ่มากเทียบกันเลยนะคะว่าใหญ่แค่ไหนคือมันใหญ่เท่าขนาดหน้าเราเลยนะเปิดทีนี่คือแบบนึกว่าสปอตไลท์มาทั้งสนามฟุตบอลอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว CB นะคะ เพราะว่าไฟด้านหน้าจะใหญ่ แต่ว่ามันไม่ได้กลมเหมือน CB นะ ก็จะยังมีความเป็น msx อยู่นะคะถัดลงมาก็จะเป็นตัวบังโคลนโช้คอัพเหมือนเดิมนะคะ ล้ออะไรต่างๆเนาะ ถัดมาที่ล้อด้านหน้าเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ มาพร้อมกับดิสเบรก ABS นะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดมาพร้อมกับล้อสีทอง พอดีแหละ มันจะได้ไปล้อกันกับตัวโช้คอัพที่เป็นสีทอง แล้วก็ตัวสติกเกอร์ของรถที่อัปเดต อัปเดตยังไงขยับมานะคะ มาปีนี้ 2023 อัปเดตขึ้นมาก็คือจะเปลี่ยนตัวสติกเกอร์หรือว่าเปลี่ยนตัวดีไซน์นิดหน่อยนะ ก็คือเปลี่ยนให้เป็นสีทองล้อกันกับสีของล้อแม็กแล้วก็ล้อไปกับสีของโช้คอัพก็จะภาพรวมประมาณนี้ดูให้แบบว่ามีความ elegant ขึ้น มีความแบบว่าไฮซิ่งไฮโซอะไรอย่างนี้เนาะและเราก็จะมาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่สังเกตที่ท่อจะเป็นในรูปแบบของ slip on นะ หรือว่ามันจะเป็นแบบสไตล์ของ Naked Big Bike นะคะ ถ้าทุกคนแบบว่าผ่านตาคุ้นตากันมาบ้าง น้องก็จะมาอยู่ในตัวนี้นะ จะเป็นตัว msx grom ปีล่าสุดนี้นะคะ จอไมค์น้องก็ยังจะเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีการแสดงผลอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน เชื้อเพลิง นู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้ก็มีมาให้ครบที่ด้านหน้านะคะ อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น msx grom หรือว่า Honda grom นั่นเอง ด้านดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆจาก msx 125 SF นะ ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้ากรอบตัวบังโคลนนี่ก็เปลี่ยน และโดยเฉพาะเบาะนะคะ จากอันเดิมเนี่ยถ้ามันที่มันมีแบบเหมือนจะเป็น 2 ระดับ ปึ๊บปึ๊บไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นระดับเดียวไปแล้ว แต่อาจจะดากงอนขึ้นไปนิดนึง ก้นงอนขึ้นไปนิดนึง มาค่ะ จะพามาดูว่าไอตัวที่มันเป็นตัวแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตหรือเป็นอะไรเงี้ยสำหรับรุ่นเดิมอ่ะตัวกลมๆเนี่ยที่ปองลางชี้อยู่เนี่ยตอนเนี้ยมันจะเป็นสีขาว แต่ตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนมาให้เป็นสีดำ ตัวเดิมนะคะ ตัวท็อปเนี่ยมันก็จะเป็นสีนีออนนะคะ แล้วก็พอพูดถึงตัวน็อตตัวกาบตัวโครงแล้วเนี่ย คันนี้เอาใจสายแต่งมากๆ เพราะว่าอะไรเขาออกแบบดีไซน์มาให้มีการเปลี่ยน มีการแต่งแต่ละจุด ไม่ว่าจะเป็น fairing เป็นน็อตเป็นอะไรเนี่ยให้เปลี่ยนง่ายขึ้น แล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะขึ้น สมมุติว่าใครที่อยากจะเพิ่ม option ต่างๆ หรือว่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเนี่ยทาง H2C นะคะเขามีมาให้เลือกเยอะมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างๆให้ ถ้าอยากเปลี่ยนน็อตเปลี่ยน fairing เปลี่ยนอะไรเนี่ยสามารถแบบกด add เพิ่มได้แล้วก็เอามาเปลี่ยนให้มันตรงกับ character ของตัวเองสำหรับคนที่ชอบแต่งคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยเพราะว่าเขามีมาให้แต่งเยอะมาก
Okay.
อีกอย่างหนึ่งสำหรับที่ใครนะคะ ท่านผู้หญิงอาจจะลองอยากแบบตัวเองอยากลองเป็นแบบสาว sport girl อะไรอย่างนี้ หรือว่าอยากจะขับขึ้นมาให้มันดูเท่ขึ้น คันนี้ผู้หญิงขับได้นะคะ เดี๋ยวโมงลางจะลองขึ้นให้ดูกว่า อันนี้มองมองอย่างเงี้ย คือถ้าวางขาเดียวเวลาที่เราจอดอ่ะ นี่ขนาดยกตูดแล้วนะโปงลางสูง 155 ก็ขับถึง ถ้าเอาตัวด้านหลังออกแล้วล้อถึงพื้นพอดีอ่ะโปงลางก็จะวางได้สองข้างเลย แต่นี้ก็สามารถแบบว่า เอียงรถจอดสำหรับไฟแดงได้ ถ้าใครที่แบบเตี้ยกว่าโปงลางลงไปอีกนะ แต่ถ้าสูงเท่ากับโปงลางเนี่ย เอาล้อออกขับได้แบบปกติก็จะขาถึงพอดีเลย แบบไม่ได้มีปัญหาเลยนะคะ น้ำหนักรถก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ สามารถขับได้แบบว่า เขาเรียกแหละคล่องแคล่วคล่องแคล่วเนาะแบบว่าขยับอะไรต่างๆ ในขับรถในเมืองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะขับไปแบบทางไกลที่มันไม่ได้ไกลมากก็ยังสะดวกตัวอยู่นะคะและจะไม่พูดถึงเครื่องยนต์ไม่ได้เนาะเครื่องยนต์ของน้องมีทั้งหมด 5 speed นะคะ หรือว่ามีเกียร์ทั้งหมด 5 เกียร์นะ เครื่องยนต์สมรรถนะสูงพร้อมกับเกียร์ 5 speed เร่งได้เร้าใจแรงได้เต็มที่เนาะเพราะว่าน้องเนี่ยก็ขึ้นชื่อได้ว่าเป็น mini speed bike อะไร mini speed bike คืออะไร mini street bike นะคะ ก็ถ้าใครยังไม่อยากที่จะเล่นแบบว่าคันใหญ่ไปเลย อาจจะลองน้องคนนี้ก่อน เพราะว่าก็เหมือนกับเขาเรียกแหละเหมือนลดไซส์ลงมาให้อยู่ในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ขยับนู่นนั่นนี่ก็ค่อนข้างที่จะมีdetail อะไรต่างๆ คล้ายๆกับรุ่นพี่คันใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็นล้อเป็นไฟหน้าเป็นดีไซน์อะไรต่างๆ ถ้าใครสนใจก็ลองดูคันนี้ได้นะคะ